จากจังหวัดลพบุรีค่ะ ชื่อจริงคือทิพย์สุคนภูริพัฒน์สอนกุล ชื่อเต็มๆนะคะ ทิพย์สุคนภูริพัฒน์สอนกุล เนี่ยค่ะ เขาสามยอดจากจังหวัดลพบุรีเลยทีเดียว เอาผ้าไหมมาให้ดูเนี่ย ซักแห้งมาเรียบร้อย ห่อมาเรียบร้อย ต้องแจ้งคุณทิพย์สุคนว่า หรือคุณแม่ทิพย์สุคนว่ามีเจ้าของทุกคนแล้วนะ คุณครูจองกันเรียบร้อย เพราะว่าเป็นผ้าไหมที่งดงามมาก เนี่ยผ้าไหมนะคะเนี่ยสวยเลย สีแดงเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็เนี่ยเอาออกจากถุงมาให้ดูเลย นี่ เห็นไหมคะนี่ นี่ ปักเนี่ยปักเนี่ยค่ะปักอย่างดีเลย อาบน้ำยามาเรียบร้อย แล้วก็ปักชายอีกอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือพิถีพิถันในการออกแบบในการตัดเย็บมากๆ เนี่ยค่ะตัวนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ดูสิคะนี่สวยเลยทีเดียว แค่เอ่อ นุ่งนุ่งกระโปรงสีดำแล้วก็เสื้อเข้าไปนี่ก็ โอ้โหนักเรียนนี่กรี๊ดเลยโอ้วันนี้อาจารย์สวยจังเลยอย่างนั้นเนี่ยนะคะเนี่ยหลายชุดเลย มีคนจองทุกคนเรียบร้อยแล้ว อันนี้ผ้าไหมโปร่ง เนี่ยใส่ซับในสีดำเนี่ยนะคะเอ่อแล้วก็ใครที่ไม่อยากติดกระดุมมีซับในสีดำนะคะ เสื้อตัวในสีดำและไม่อยากติดกระดุม มันจะทำให้ดูเซ็กซี่เล็กๆนะคะสำหรับการเป็นผู้หญิง ขอบคุณเป็นหมื่นๆครั้ง ขอบคุณเป็นพันๆครั้ง ขอบคุณเป็นหมื่นๆครั้งเลยทีเดียวนะคะ ที่มีน้ำใจกับคุณครู ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ถึงมือคุณครูนะคะ คุณครูเลือกกันเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่สีฟ้าค่ะนี่สีฟ้าเห็นไหมคะผ้าไหมนะคะเนี่ยผ้าไหมสีฟ้า แล้วก็มีลายลายเป็นเครือดอกไม้สวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ น้ำใจอันยิ่งใหญ่ของคุณทิพย์สุคนนั้น จะอยู่ในเรือนร่างอันงดงามของคุณครู และก็มือถือชอล์กอีกมือข้างหนึ่งถือแปรงลบกระดานนะคะ ภาพนั้นจะอยู่ในความทรงจำในความมีน้ำใจของคุณทิพย์สุคนตลอดไปและตลอดกาลค่ะ